คำเตือน คลิปวิดีโอนี้จัดทำเพื่อความสนุกสนานและความบันเทิงเท่านั้น ไม่แนะนำให้เล่นหรือทำตาม โดยเฉพาะผู้ที่มีปัญหาทางด้านการเงิน น้องๆ หนูๆ ที่มีอายุต่ำกว่า 18 ปีควรได้รับคำแนะนำนะครับ
สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนกันด้วยนะครับ อยู่กับผมเจ็ดจะย่องคนนี้คนดีและคนเดิมกันนั่นเองนะครับ อ่ะเจอกันอีกแล้วเป็นรอบที่2นะครับ วันนี้ก็มาอยู่กันในหน้าเกมของสาวถ้ำอีกแล้วนะ ลูกรักช่วงนี้มาบ่อยนะครับ แน่นอนนะว่าผมมาในช่วงกูรักในรอบเกือบจะเย็น นี่อันนี้เขาก็ไปมาแล้ว ไปกันมาแล้วนะ2 บาท บาทหนึ่ง ทันไหมเนี่ย อันนี้พอได้อยู่นะ โอเค เฮ้ย ลูกรักของเรามาจองหนึ่ง ได้อยู่ อ่ะ ในกลุ่ม แต่ส่วนมากไปมาจองหนึ่งกันหรอ ก็เจ๊สวยนะครับ แจ้งเข้ามาบ่าย 4 โมงเย็นถึง 5 โมงเย็นนะ 2 ค่าย ค่ายละ4 เกม วันนี้ลูกรักมาคู่ ก็ จัดสาวถ้ำแล้วกันนะ ถ้ามันไม่ work ค่อยไปมาจอง แต่ถ้ามัน work ก็พอนะครับ คร่าวๆประมาณนี้ในกลุ่ม โอเค มาจัดกันเลยดีกว่าเพื่อไม่ให้เสียเวลา ลุย อ่ะ มาครับ ทุน 400 นะ 400 ก็ bet 10นะครับ
Okay.
เคมาก่อน ยังไง8 บาท ได้น้ำเงิน เจได้ ยังไงเพื่อน โอ้โห จ่ายนะ แต่ โอ้โห กำลังจะบอกว่าไม่เกินเบ็ด เนี้ย แล้วมันก็มาจ่าย ทักไม่ได้นะ ทักมันก็ให้สักทีหนึ่ง สองที แล้วก็เงียบ นี่ 2 บาท โอเค ได้ผัก K3 11ได้ K 11มา ได้อุ้ย ไอหน้าแดงกับ A นะครับ แต่มันไม่ค่อยคอมโบเนาะ มาเทอร์โบไป ได้คิว 13 K3 โอ้โห เจ ไอ้บ้าเอ้ย K2 ผักกับไอ้ชมพู K2 มาดี Q1 มา ได้ K Q1 ไหม ไม่ให้58วิ scatter K2 ก็ได้ scatter ก็ดี ยังไง โอเค <laughs> เข้าฟรีแล้ว เฮ้ยถือว่าไวนะ โอ้โห พูด3ว่าว4ไอเชี่ย5ครึ่งนึงอ่ะ เอา6ไปดิ เอาอย่าบอกนะว่าโบอ่ะ โอ้โหมีไว้ไม่จ่ายสุดท้าย ไอเชี่ย เพิ่งมาให้เคโอเคครับ ไว้คู่มา จัดมาดีดอกนี้216 J12 ยังไงก็ได้ได้ A ครับ Q3 ได้ J K1 ไอเชี่ย501 บาท
Okay.
10 หมุนน่ะว่าว9จ่าย1ดีนะที่มันคอมโบอ่ะ โอ้ได้มา500ถ้าซื้อได้กำไรมาบาทเดียวอ่ะ โอ้โห เฮ้ยทุนเพิ่มเบ็ดเพิ่มมา รอดตายเราก็ห้าวเลย ดอกนี้สวย10เต็มเลยอ่ะ โอ้ 10K ได้เคผัก3มา โอ้ ความจริงเมื่อก่อนเนี่ยผักเนี่ยยังไงมันต้องเข้าอ่ะมันต้องจ่าย นี้ผัก A1 A1 K มาเต็มไปหมด ผัก3มา J1 ก็ได้ โอเคครับ K2 ผัก3ได้ผักไอ้น้ำเงินไอ้น้ำเงินโอ้โหดอกนี้752ไหลนอกอลังการ เอาดิ1,006 บาท งานไหลนอก โอ้โห 1,700เหรอเพิ่มเบ็ดไป ได้ผัก อุ้ยเข้าฟรีหรือเปล่า ถ้าไม่เข้าฟรีก็ควรจ่าย K2 มาแน่ โอ้โหเชี่ย มากับผีดิ อุ้ยแต่มารอบนี้ไม่เหงานะมันจ่ายอยู่นะครับ อุ้ยลิ้นพัน มันก็จ่ายอยู่ แต่เนี้ยไม่จ่ายละ เริ่มเงียบละ ทักไม่ได้เลย อุ้ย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  ยังไงโอ้โห จ่ายแต่ทำไมทุนมันลดลงเนี่ย ไหวไหมเนี่ย ยังไง อ่ะลดเบ็ดนะครับ หรือเราไม่ถูกกับเบ็ด30ลองดูเบ็ดยี่ดิ ก็จ่ายอยู่ โอเคมีคอมโบด้วย แต่จ่ายไม่เกินเบ็ด12 บาท แล้วก็ว่าวกันเลยทีเดียว โอ้โหไอแดง คิวหนึ่งมา ได้เอ้ยคิวกับไอ้น้ำเงิน184เจได้พักหนึ่งมา ลองเงียบมันก็ไม่คอมโบเหมือนกันนะ อุตส่าห์ไม่เรียก อุ้ย scatter มาทีละ3หลายรอบมาก เค A1 เฮ้ย J1 มา ไม่ศักดิ์สิทธิ์เอาซะเลยอ่ะ ยังไง ตายละ ทุนเริ่มหด โอ้ คิวหนึ่ง ผักสอง มา โอ้โห มา30 ที ลองดูดิสูตรนี้มันจะเข้าหรือเปล่า โอ้โหนึกว่าเข้าเลย <laughs> นึกว่าสูตรบ้าๆของเราจะเข้า ตกใจหมด 11 11มา ไม่เป็นไรเรียกไม่มาก็จะเรียกนะ อุ้ยไอ้เชี่ยโอ้โหเข้าแล้ว เอาดิมา โอ้โห กว่าจะเข้า เจได้ ไอ้น้ำเงินหนึ่ง ขอไอ้น้ำเงินหนึ่ง โอ้โห ช่างใจร้าย ยังไง เค10 คิว10 คิว เหนื่อยเลยเนี่ย ไอ้น้ำเงินอุ้ยไอ้หน้าทอง840โอเค <laughs> ฟื้นคืนชีพ1,000 กับ 8 บาท ได้อ่ะถ้าซื้อก็มีกำไรอยู่กำไร200กว่า 1,266 โอเคดีที่มันเข้าเอง เอ้ยจอดก่อน <laughs> จอดก่อน อ่ะหมุนเองก่อน เผื่อเรายังมีดวงกับเบ็ดยี่ เฮ้ยมันจ่ายอยู่นะ นี่เคมา ได้สวย10ไหนไม่ให้ ไม่เอาดีกว่าเบส40เบส30เราไม่มีดวงกับมันนะเมื่อกี้ ขอสักฟรี ยังไงก็ได้ เจ เฮ้ยอุ้ยสวยครับดอกนี้672มีวายยังไงไอ้น้ำเงินมาดิโอ้ย2,300ไอ้เชี่ยเอาต่อโอ้โหเค10 2,900เอ้ย480ไหลนอกไอ้เชี่ยแตกนอก6,452พอเลิก ประเสริฐอะประเสริฐ200นี้290นะ ความจริงอยากเล่นต่อแต่ว่าเอาแค่เศษเล่นก็พอ ถ้ายังมีดวงกับมันมันก็คงได้เพิ่มอ่ะ ไหลนอกครึ่งหมื่นอ่ะเกินครึ่งหมื่นด้วย โอ้ยมันยังยื้อ นี่ล้างไว้เหรอ ยังไง จ่ายซะด้วย แน่จริงก็เข้าฟรีดิ ยังไง โอเค <laughs> พอนะครับพอไม่ต้องรอลุ้นเข้าฟรีละไม่เอาหมื่นด้วยนะพอแล้วเลิกนะครับเลิก โอ้โหไหลนอก ถือว่าดีมารอบนี้ดีมากสาวถ้ำนี่แหละลูกรักสุดที่รักเลยนะ หอมหัวเลยฟอดฟอดเลยนะครับ พออ่ะทุน400ตอนนี้มี 8,000 กำไร 7,600 เลิกนะ อ่ะ เหมือนเดิมก่อนจากฝากกลุ่มไว้หน่อยนะครับ สำหรับเพื่อนๆคนไหนสนใจอยากที่จะเล่นหรือว่าเข้ามาอยู่ในกลุ่มเดียวกันก็ลิงก์อยู่ด้านล่างนะแล้วก็หากเพื่อนๆคนไหนที่เข้ามาดูแล้วผมก็ฝากกดไลค์กดซับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปของผมกันด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ